สวัสดีครับ วันนี้ผม Woratat Wuttikorn นะครับ นายหน้าประกันวินาศภัยอยากจะมาแนะนำประกันเดินทางไปต่างประเทศ ประกันเดินทาง Smart Traveler Plus ของ แอกซ่า ประกันภัยนะครับ ซึ่งปัจจุบัน เพื่อนๆนักเดินทางสามารถที่จะ ซื้อก่อนเดินทางได้เลยนะครับ ที่ เว็บไซต์ต่างๆที่เราสามารถจะเสิร์ชจาก แอกซ่า ประกันเดินทาง ได้นะครับ หรือว่า จากท้ายคลิปวิดีโอนี้สามารถจะกดลิงก์และก็สมัครได้ด้วยตัวเองก่อนการเดินทางทุกครั้ง นะครับ ฉันอยากจะยกตัวอย่างเช่นการเดินทางระยะสั้นภายในไม่เกิน 3-4 วันเราก็สามารถจะชำระเบี้ย ออนไลน์ได้เพียงแค่100 กว่าบาทก็สามารถจะคุ้มครองเราถึง วงเงินค่ารักษาพยาบาลถึง 500,000 บาท การเสียชีวิตถึง 1 ล้านบาทนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ แอกซ่าประกันภัยสำหรับการเดินทางมี แผนการเดินทางหลาย แบบด้วยกัน แม้กระทั่งคุ้มครองเรื่องการเจ็บป่วย กับโรคโควิดที่กำลังระบาดอยู่นะครับในวงเงิน ตามแผนที่เราซื้อนะครับ มีตั้งแต่ Economy Package Silver Package Gold Package หรือ Platinum Package และสุดท้ายก็คือ Emerald Package เราสามารถจะซื้อเป็นรายเที่ยวนะครับ ตามระยะเวลาการเดินทางไปกลับของเรา แต่สำคัญคือทำก่อนการเดินทางทุกครั้งนะครับ เราก็จะได้รับความคุ้มครองสมัครผ่านออนไลน์และ ได้รับ กรมธรรม์ ผ่านอีเมลของท่านนะครับสะกดชื่อ รายละเอียดของ ตัวท่านเองใน แบบฟอร์มออนไลน์ให้ชัดเจนนะครับ และการเดินทาง ก็จะอุ่นใจ กับ แอกซ่าประกันภัยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ